อยากจดแจ้งคำว่า Whitening เป็นส่วนหนึ่งของชื่อสินค้ามี สาม หลักเกณฑ์นี้ค่ะ เวลาที่เราจะขอเลขจดแจ้งนะคะ เราก็อยากจะระบุความขาวกระจ่างใสอยู่ในชื่อผลิตภัณฑ์ของเราด้วย นั่นก็อาจจะต้องใช้คำว่า Whitening lightening หรือ brightening นะคะ เพื่อสื่อสารให้กับลูกค้าเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น ดังนั้นวิธีการขอเลขจดแจ้งนะคะ ก็มีหลักเกณฑ์อยู่ค่ะ ที่จะใช้คำเหล่านี้นะคะ ลงไปในชื่อผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เมคอัพ เช่นแป้งนะคะ ก็ต้องมี สาม หลักเกณฑ์นี้เลยค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง จะต้องมีสารกันแดดนะคะ อยู่ในตำรับสูตรของเราด้วยค่ะ ซึ่งสารกันแดดนี้ก็อย.ก็มีประกาศไว้นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปด รายการ ซึ่งเป็นทั้งกันแดดที่เป็น Physical Sunscreen แล้วก็ Chemical Sunscreen ค่ะ เช่นแป้งพับอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ป้องกันแสงแดดเนี่ยใส่ลงไปในตำรับสูตรของเราได้ค่ะ ก็จะสามารถใช้คำว่า Whitening Lightening หรือ Brightening ได้ และข้อ สอง นะคะ ตำรับสูตรของเราจะต้องมีสาร เอ เอช เอ อยู่ในตำรับสูตรค่ะ อย่างเช่นนะคะกรด lactic acid กรด glycolic acid กรด citric acid นะคะ กลุ่มเหล่านี้เรียกว่ากรดที่เป็น เอ เอช เอ นะคะ หรือจะต้องมีกรด บี เอส เอ อยู่ในนั้นก็ได้ค่ะ อย่างเช่น salicylic acid นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ กลุ่มเหล่านี้ก็มักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ผลัดเซลล์ผิวนะคะ อย่างเช่นกลุ่มของเซรั่ม กลุ่มของครีมนะคะ ก็มักจะเอาสารเหล่านี้ใส่ลงไปในตำรับสูตรด้วย และข้อ สาม นะคะ ที่เราจะสามารถใช้คำว่า whitening lightening แล้ว brightening อยู่ในชื่อของผลิตภัณฑ์เนี่ย นั่นก็คือสาร active ต่างๆนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้น อย่างเช่นนะคะ วิตามิน บี สาม niacinamide นะคะ หรือจะเป็น alpha arbutin นะคะ หรือจะเป็นสารสกัดต่างๆนะคะ อย่างเช่นสารสกัดรากหม่อน และสารสกัดว่านหางจระเข้นะคะ กลุ่มเหล่านี้นะคะ กลุ่ม active เหล่านี้ที่ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้คำว่า Whitening อยู่ในชื่อผลิตภัณฑ์เราได้แล้วค่ะ ใน สาม กฎเกณฑ์นี้นะคะ เราเข้าข่ายกฎเกณฑ์ใดกฎเกณฑ์หนึ่งก็สามารถที่จะใช้คำเหล่านี้ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่เราจะเรียนรู้กฎเกณฑ์กฎหมายที่เราจะใช้ในผลิตภัณฑ์ของเรา และชื่อในผลิตภัณฑ์ของเราก็จะพรีเมียมมากขึ้นด้วยค่ะ โอเค ถ้าหากว่าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกด้วยนะคะ แล้วครูนกจะนำความรู้ดีๆ มาให้กับทุกคนอีกค่ะสำหรับในการทำสูตรของเครื่องสำอาง และการทำธุรกิจเครื่องสำอาง แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย